พอน้ำเริ่มลด หลายๆ คนก็คงรู้สึกโล่งใจกันใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน จริงๆ แล้วเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่อันตรายรอบใหม่เพิ่งจะเริ่มก่อตัวขึ้นมาเองครับ ในความชื้นแฉะ ในดินโคลนพวกนั้นนะครับ มันมีภัยเงียบซ่อนอยู่ ที่มองไม่เห็นและน่ากลัวกว่าที่เราคิดเยอะเลย คำถามก็คือ พอน้ำลดแล้วเนี่ย ภัยร้ายมันหมดไปแล้วจริงๆหรอ คำตอบก็คือ ยังเลยครับ ไม่เลยสักนิด อันตรายที่แท้จริงบางอย่างเนี่ย มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเอง คือในพื้นที่แฉะๆที่น้ำเคยท่วมขังเนี่ยครับ มันมีเหมือนกับเพชฌฆาตเงียบอยู่ 2 ตัว ที่เราต้องระวังกันเป็นพิเศษเลยนะ อย่างแรกคือโรคฉี่หนู แล้วก็อีกอย่างคือโรคน้ำกัดเท้า ซึ่งทั้งสองอย่างนี้บอกเลยว่าสร้างปัญหาสุขภาพที่รุนแรงได้แบบไม่น่าเชื่อเลยครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวที่อันตรายที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือโรคฉี่หนู หรือที่ชื่อทางการเขาเรียกว่า Leptospirosis ชื่ออาจจะฟังดูยากๆหน่อยนะครับ แต่ความอันตรายของมันเนี่ยตรงไปตรงมาแล้วก็รุนแรงมากๆเลย โรคฉี่หนูเนี่ยมันคือโรคติดเชื้อแบคทีเรียครับที่มันมาจากปัสสาวะของสัตว์ ซึ่งไม่ใช่แค่หนูนะ แต่ยังมีสุนัข วัว ควาย รวมอยู่ด้วย เชื้อพวกนี้มันก็จะปนเปื้อนอยู่ในน้ำที่ท่วมขัง ในดินโคลน และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันอันตรายถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้เลยนะครับ
แล้วเชื้อนี้มันเข้าสู่ร่างกายเราได้ยังไง คือมันง่ายกว่าที่คิดมากเลยครับ มันสามารถใส่เข้าไปทางบาดแผลเล็กๆ น้อยๆ หรือแค่รอยถลอกที่เราอาจจะไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำ และที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือ มันยังซึมผ่านผิวหนังของเราที่มันเปื่อยๆ จากการแช่น้ำนานๆ ได้ด้วย เนี่ยแหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมการเดินลุยน้ำโดยไม่มีอะไรป้องกันเลย มันถึงอันตรายมากๆ
จุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดเลยก็คือ อาการเริ่มต้นของโรคฉี่หนูเนี่ยมันคล้ายกับไข้หวัดธรรมดามากเลยครับ เลยทำให้หลายคนอาจจะชะล่าใจ คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อยากินเองก็ได้ ซึ่งนั่นแหละครับ อาจจะเป็นความผิดพลาดที่นำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงถึงชีวิตได้เลย หน้านี้สำคัญมากๆเลยครับ ลองมาดูตารางเปรียบเทียบกันชัดๆเลยนะ ไข้หวัดธรรมดาเนี่ยก็จะมีไข้ มีปวดเมื่อยกล้ามเนื้อทั่วไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นสัญญาณเตือนของโรคฉี่หนู อาการมันจะต่างกันชัดเจนเลย คือจะมีไข้สูงปรี๊ดขึ้นมาทันที แล้วก็จะหนาวสั่น และจุดสังเกตที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือจะปวดกล้ามเนื้อแบบรุนแรงมากๆ โดยเฉพาะที่น่องกับโคนขา นี่คืออาการเฉพาะที่ไข้หวัดธรรมดาไม่มีครับ เพราะฉะนั้นประโยคที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยคือ ถ้ามีไข้สูง บวกกับอาการปวดน่องรุนแรงมากๆ หลังจากที่ไปลุยน้ำมา ต้องรีบไปหาหมอทันทีเลยนะครับ อย่ารอเด็ดขาด เพราะการรออาจหมายถึงภาวะไตวาย ตับวาย หรือที่ร้ายแรงที่สุดคือการเสียชีวิตได้เลย
เอาละครับ มาดูกันที่ภัยเงียบตัวที่ 2 กันบ้าง ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงถึงชีวิต แต่ก็สร้างความทุกข์ทรมานได้ไม่น้อยเลย แล้วก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมได้ด้วย นั่นก็คือโรคน้ำกัดเท้าครับ
สัญญาณของโรคน้ำกัดเท้าเนี่ยจะเริ่มจากผิวหนังตามซอกนิ้วเท้า มันจะเปื่อยๆ ยุ่ยๆ ลอกออกมาเป็นสีขาวๆครับ แล้วมันจะเริ่มคัน คันมากๆ แบบต่อเนื่องเลย ถ้าปล่อยไว้นานๆ ผิวก็จะแตกเป็นแผล อาจจะมีกลิ่นเหม็นด้วย และที่อันตรายคือมันอาจจะเกิดการติดเชื้อแบคทีเรียอื่นๆ ซ้ำซ้อนเข้ามาได้
ประเด็นสำคัญของมันไม่ใช่แค่เรื่องคันนะครับ แต่รอยแตกจากโรคน้ำกัดเท้าเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นประตูที่เปิดอ้าซ่าเลย เป็นการต้อนรับเชื้อโรคที่อันตรายกว่า อย่างเชื้อโรคฉี่หนูที่เราเพิ่งคุยกันไป ให้มันเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้นไปอีก
หลังจากที่เราได้รู้ถึงปัญหาทั้งหมดแล้ว คราวนี้เรามาดูกันที่ทางออกกันบ้างครับ นี่คือแผนป้องกันง่ายๆ 3 ชั้น ที่ทำตามได้ไม่ยากเลย เพื่อให้ทุกคนปลอดภัยจากภัยเงียบเหล่านี้กัน แผนนี้ง่ายมากๆเลยครับ ขั้นที่ 1 สวมอุปกรณ์ป้องกันเลย เกราะที่ดีที่สุดก็คือรองเท้าบูทกันน้ำนี่แหละครับ ทุกครั้งที่ต้องลุยน้ำต้องใส่ ขั้นที่ 2 ล้างทันที พอขึ้นจากน้ำปุ๊บ ให้รีบล้างเท้าด้วยสบู่กับน้ำสะอาดทันที แล้วก็เช็ดให้แห้งสนิท โดยเฉพาะตามซอกนิ้วเท้า และขั้นที่ 3 ป้องกันบาดแผล อันนี้สำคัญมาก ถ้ามีแผลอยู่ห้ามลุยน้ำเด็ดขาด แต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็ต้องหาพลาสเตอร์กันน้ำมาปิดแผลให้มิดชิดที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ภาพเนี้ยชัดเจนมากเลยครับ รองเท้าบูทธรรมดาธรรมดาคู่หนึ่งเนี่ยแหละ คืออุปกรณ์ฮีโร่ของเราในช่วงน้ำท่วมเลย มันไม่ใช่แค่รองเท้าธรรมดา แต่มันคืออุปกรณ์ช่วยชีวิตที่สำคัญมากๆ ชิ้นหนึ่งเลยทีเดียว
มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ ข้อความที่สำคัญที่สุดของการให้ข้อมูลในครั้งนี้ก็คือ การป้องกันนั้นสำคัญที่สุด และเราทุกคนสามารถป้องกันตัวเองได้ครับ
ตารางนี้สรุปทุกอย่างได้ดีมากเลยครับ ลองดูนะครับ ถ้าเราเลือกที่จะลุยน้ำโดยไม่ป้องกัน ความเสี่ยงก็คือโรคร้ายแรงถึงชีวิต แต่ถ้าเราเลือกที่จะป้องกัน สิ่งที่ได้กลับมาก็คือความปลอดภัยและความสบายใจ การไม่ใส่ใจอาการป่วยอาจนำไปสู่ภาวะอวัยวะล้มเหลว แต่ถ้าเรารีบรักษาแต่เนิ่นๆ ก็จะหายดีได้ ทางเลือกมันชัดเจนมากๆเลยนะครับ และนี่คือข้อคิดที่อยากจะฝากไว้ครับ การป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาเสมอ การลงทุนซื้อรองเท้าบูทสักคู่หนึ่ง ยังไงก็ถูกกว่าค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลแบบเทียบกันไม่ได้เลยครับ
สุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะฝากให้ทุกคนกลับไปคิดก็คือ เมื่อได้ทราบถึงความเสี่ยงทั้งหมดนี้แล้ว ขั้นตอนแรกที่เราจะลงมือทำเพื่อปกป้องตัวเองและครอบครัวของเราคืออะไร อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ สุขภาพของเราสำคัญที่สุด ดูแลตัวเองกันดีๆ นะครับผม